กราบครูบาอาจารย์ หากรู้ หรือเข้าใจว่า มีคนทำร้ายเราด้วยคาถาอาคม แบบใดก็ตาม ก็จง จัดการส่งของของมันคืนไป ซึ่งมันก็จะกลับไปทำร้าย เจ้าของเดิมที่ส่งมา ให้จัดเครื่องบูชาครูบาอาจารย์ แล้วเข้าสมาธิ กำหนดลมหายใจ ให้สม่ำเสมอ ทำใจ ให้กล้าแข็ง พนมมือ หรือวางในท่าสมาธิก็ได้ แล้วให้ว่าโองการ ขับของออกจากตัว ดังนี้ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณแสนคน แสนผี จะกระทำกู ก็บอกมิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะถาพุทโมนะ คัจฉะอะมุมะหิ โอกาเสติ ถาหินะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวังอะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณแสนคน แสนผี จะกระทำกู ก็บอกมิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะถาพุทโมนะ คัจฉะอะมุมะหิ โอกาเสติ ถาหินะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์แสนคุณแสนคน แสนผี จะกระทำกู ก็บอกมิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะถาพุทโมนะ คัจฉะอะมุมะหิ โอกาเสติ ถาหินะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์แสนคุณแสนคน แสนผี จะกระทำกู ก็บอกมิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะถาพุทโมนะ คัจฉะอะมุมะหิ โอกาเสติ ถาหินะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์แสนคุณแสนคน แสนผี จะกระทำกู ก็บอกมิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะถาพุทโมนะ คัจฉะอะมุมะหิ โอกาเสติ ถาหินะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์แสนคุณแสนคน แสนผี จะกระทำกู ก็บอกมิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะถาพุทโมนะ คัจฉะอะมุมะหิ โอกาเสติ ถาหินะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณแสนคน แสนผี จะกระทำกู ก็บอกมิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะถาพุทโมนะ คัจฉะอะมุมะหิ โอกาเสติ ถาหินะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ